หลังจากเราได้ไปดูที่ดินมาแล้วนะคะ ก็มีการโทรถามเขาว่าหน้ากว้างเท่าไหร่หน้าลึกเท่าไหร่ ก็จะ หน้าลึกมันโอเคนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ แต่ว่ามันได้โจทย์ใหญ่มาก็คือว่าที่ดินมันหน้าแคบ ซึ่งสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นเรื่องยากมากนะคะสำหรับที่ดินหน้าแคบค่ะ แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับที่ดินแปลงนี้ แล้วก็จะเข้าขอเข้าเจรจากับคุณเจ๊ที่เจ้าของที่นะคะ โดยการที่เราจะเข้าไปในวันนี้ เราไม่ไม่ไม่คิดอยากจะได้นะคะ ไม่คิดอยากจะได้ที่ดินแปลงนี้ เพราะว่าโจทย์ก็คือว่าหน้าแคบ นะคะ อ่า วันนี้เราก็มาดูที่อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่แปลงนี้เป็นที่ที่เราเลือกแล้วนะคะ
ผ่านไป
ก็จะเป็น
ผ่านไปกี่กี่ตารางวานะตัวเอง หกสิบแปด
ก็จะคล้ายๆกับว่ามาวิเคราะห์ว่าความลึก ความลึกมันเท่าไหร่ ต้องลง ต้องลง มันต้องกะว่าต้องถมหมดเท่าไหร่นะคะ ถมกี่เมตร หมดดินกี่คิว หมดกี่บาท แล้วก็ถมใหม่ๆแบบนี้แล้ว ซึ่งมันเป็นเนื้อดินแบบนั้น เรามาถมใหม่ๆ แล้วก็จะต้องต่อเข็มลึกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันต้องวิเคราะห์ออกมาเป็นค่าใช้จ่ายออกทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตรงอย่างตรงเนี้ยเขาขุดคลองไว้ให้ทำท่อเนาะ ก็จะต้องทำท่อมีบ่อพัก แล้วก็
ขาย
ค่อยถม
สองหลังแต่สองหลังนั่นเอง
นี้ ก็เป็น ก็เป็นค่าใช้จ่ายไป
เขาเขาเอาไปแล้ว
ฝั่งในก็ถมก็เป็นค่าใช้จ่าย
ก็เลยจะ
แล้วก็มาวิเคราะห์
มาขายเหมือนกันแหละ
มาวิเคราะห์เรื่อง เรื่องเข็มว่าจะต้องลึกเท่าไหร่อะไรด้วยอย่างนี้ โอเคค่ะ
แล้วเราก็มานัดเจอเจ้าของที่นะคะ แล้วก็มีคุณเจ๊เจ้าของที่เขาใจดีเขาพาไปดู อ่าโปรเจกต์ของเจ๊เขานะคะ ซึ่งมีเยอะมาก มีหลายมาก แล้วก็เจ๊เขาก็ให้คำแนะนำว่าที่ดินหน้าแคบควรจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้กับเจ๊แกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้คิดว่าจะได้ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราแค่แบบคล้ายๆแบบไปศึกษาไปดูไปเจรจา แล้วก็ไปแบบ ขอ connection ขอความรู้จากแกนะคะ แกก็พาเยี่ยมชมโครงการนะคะ สุดท้ายจับพลัดจับผลูก็มาได้เงื่อนไขกัน แล้วก็ เซ็นสัญญา ซื้อขายที่ดินแปลงนี้กันโดยไม่ ไม่ได้คาดคิดนะคะ แล้วก็จ่ายเงินไปในวันนี้แค่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ